ดไปมาหากันง่ายนะคะ ขอบพระคุณนะคะ เหลืออีกครึ่งทางเนาะผู้ติดตามก็ครึ่งทางนะคะ ก็ หลักกิโลก็ประมาณครึ่งทาง คุณแนวก็สายไหมสวัสดีครับนะคะ ขอบพระคุณนะคะนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณแนวบอกยาวไปยาวไปนะคะ ขอบพระคุณนะคะ เจ็ดล้านดวงตากับสิบไลค์นะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณนะคะสายนาทีขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแปดล้านท่านผู้ชมแล้วก็สิบเอ็ดไลค์นะคะขอบพระคุณนะคะ ข่าวจะมีฝนตกอีกเนาะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ อากาศมันก็เลยอึมครึมนะคะ แม่มนสวัสดีค่ะนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เลิฟสิบสามนะคะขอบคุณค่ะ คุณสายนาทีกับคุณมินตรานะคะ ขอบคุณนะคะคุณสายนาที ขอบคุณมากๆค่ะ แม่หมุนแวะมาทักทายค่ะนะคะ พี่สายทองก็คุณแม่มนสวัสดีค่ะนะคะแม่มนก็ส่งกำลังใจให้กันค่ะค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ